กดไลค์กดแชร์กดต่อไปให้น้องดีนะดูน้องดีนะพาเปิดด้วยครับอย่าลืมกดกระดิ่ง ให้ใต้ติ้งก่อน
สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันอาทิตย์นะคะ วันหยุดเนาะ วันนี้วันที่ห้านะคะ กรกฎาคม น้องจูโน่มาเคารพธงชาตินะคะ วันนี้ชวนปู่มาด้วยนะ ปู่อยู่ตรงนู้นนะ เห็นไหม ยืนอยู่นะ แมสสีฟ้าๆนะคะ ชวนปู่มาดูชักธงชาติก่อนหน้านี้น้องจูโน่ก็ชวนปู่ไปเลี้ยงปลาแล้วนะคะ อืมลุงกำลังผูกเชือกอยู่นะนะเห็นปู่ไหม ปู่ออกมาแล้วนะ <laughs> ปู่มาดูหลานนะ หลาน หลานชาย ชอบชักธงชาติ ปู่แวะมาหาที่แปดริ้วนะคะ ปู่มาจากชุมพรนะ ซื้อธงมาฝากหลานสามผืนด้วยเลย น้องจูโน่ดีใจมากๆ ปู่คงยืนงงไม่คิดว่าหลานชายจะชอบมากขนาดนี้ อืม สวยไหมทุกคน สวยเนาะ ธงชาติไทยใหญ่มาก อืม อืม อ้าว เสร็จแล้ว เชือกมันพันกันนะคะ เพลงจบแล้วน้องจูโน่ชักไม่ถึงเลยนะคะ หมดแรง ใช้แรงเยอะนะทุกคนมันใหญ่มากอ่ะ เชือกก็ใหญ่มากด้วย อ่า พันกันนิดหน่อยนะคะ อ่า น้องจูโน่กำลังผูกอยู่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจูโน่ทำคลิปด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องจูโน่นะ อ่า โอเค จูโน่จีน่าพาเพลินไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย